เริ่มแล้วลงทะเบียนบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองห้าหกห้า มีขั้นตอนอย่างไรเช็คเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PN Smile นะคะ วันนี้แล้วนะคะสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนที่มีการเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนใหม่เป็นวันแรกสำหรับรอบนี้นะคะ กระทรวงการคลังคาดว่าจะมีผู้ลงทะเบียนเพิ่มจากเดิม จึงได้เตรียมสถานที่บุคลากร และระบบไว้พร้อมรอรับการลงทะเบียนทั่วประเทศแล้วนะคะ โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองห้าหกห้า ที่จะเริ่มเปิดลงทะเบียนในวันแรกก็คือวันนี้ถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกห้า เป็นการเปิดให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เคยหรือไม่เคยได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ต้องเข้าระบบลงทะเบียนใหม่ทั้งหมด โดยสามารถลงทะเบียนได้ผ่านทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือเดินทางไปที่หน่วยงานรับลงทะเบียน เจ็ด หน่วยงาน มากกว่า เจ็ดพัน จุดทั่วประเทศ ได้แก่สาขาของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย สำนักงานคลังจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด ที่ว่าการอำเภอทั้ง แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานครทั้ง ห้าสิบ เขต และศาลาว่าการเมืองพัทยานะคะ โดยนายพรชัยถีระเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่า ตอนนี้นะคะสถานที่ลงทะเบียน บุคลากร อุปกรณ์และระบบ พร้อมแล้วในการเปิดรับลงทะเบียน โดยหลังจากลงทะเบียนแล้วนะคะ ผู้ลงทะเบียนก็สามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้ทุกวันศุกร์ในแต่ละสัปดาห์ เริ่มตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกห้า เป็นต้นไป และจะมีการประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติได้ในช่วงเดือนมกราคม สองห้าหกหก โดยกระทรวงการคลังจะแจ้งวันประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติให้ทราบอีกครั้ง ทั้งนี้การใช้สิทธิ์ผ่านบัตรสวัสดิการในรอบใหม่จะเป็นการใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชน ดังนั้นหลังประกาศผล ผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะต้องไปยืนยันตัวตนผ่านธนาคารธกส ธนาคารออมสิน หรือธนาคารกรุงไทย ได้ตั้งแต่วันที่ประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติเป็นต้นไป พร้อมเน้นย้ำว่าในช่วงเวลาที่มีการเปิดรับลงทะเบียนโครงการ ผู้ที่มีบัตรปัจจุบันยังคงได้รับสิทธิสวัสดิการปัจจุบันได้อย่างต่อเนื่อง จนกว่าจะมีการประกาศให้เริ่มใช้สิทธิสวัสดิการสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิรอบใหม่ ซึ่งกระทรวงการคลังจะประกาศให้ทราบต่อไป ซึ่งคาดว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ จะมีผู้ลงทะเบียนเพิ่มขึ้นเป็น สิบห้าถึงสิบหก ล้านคน จากปัจจุบัน สิบสาม ล้านคน สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ ส่วนคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียน จะต้องมีสัญชาติไทย อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ไม่เป็นภิกษุ สามเณรหรือนักบวช ผู้ต้องขัง ข้าราชการ หรือผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐ ผู้รับบำเหน็จบำนาญ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภา มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี มีรายได้เฉลี่ยของครอบครัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี มีเงินฝาก สลาก พันธบัตร และตราสารหนี้ภาครัฐ ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ ไม่มีบัตรเครดิต และไม่มีวงเงินกู้นะคะ ก็เตรียมตัวให้พร้อมนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการจะสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันแรกของการลงทะเบียน โดยจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายน ถึง สิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปต่อไปเป็นเรื่องอะไร ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ